เสร็จแล้วค่ะทุกคน บวชฟักทองใส่กะทิค่ะ นี่ เมนูง่ายๆแต่อร่อย มาทำต้มฟักทองใส่กะทิค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้น้ำกะทิเข้มข้นค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่ฟักทองที่หั่นลงไปค่ะ เดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่หัวกะทิเข้มข้นลงไป นี่ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ต้มฟักทองใส่กะทิ บวชค่ะ บวชฟักทองใส่กะทิ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตักใส่ชาม นี่ค่ะทุกคน บวชฟักทองค่ะ นี่ เมนูง่ายๆแต่อร่อย มาทานของหวานกันค่ะ